ไหนงูเฮ้ยท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ย <laughs> น้อง เฮ้ยมันเป็นงูน้องมากเลยท่านผู้ชมดูดิ น่ารักอะ เอาเลยครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGameครับวันนี้ท่านก็อยู่กับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมแล้วนะครับรายการนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวรอบโลกจากพิกัดที่ท่านผู้ชมให้กันมานะครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่ไปเจออะไรแปลกๆใน Google Map เนี่ยสามารถก๊อปพิกัดมาให้ผมได้นะครับหรือถ้าเกิดท่านผู้ชมก๊อปพิกัดไม่เป็นก็สามารถก๊อปทางลิงก์ด้านบนตรงนี้ไม่ได้เลยนะครับแล้วก็เอามาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมพิมพ์ต่อท้ายไว้ด้วยนะครับว่าจะพาไปดูอะไรนะครับเมื่อท่านผู้ชมพร้อมแล้วเราไปเที่ยวทริปกันเลยดีกว่านะครับพิกัดแรกของวันนี้นะครับจากคุณแต้มฟรีสไตล์นะครับบอกว่าพี่ลองลงไปดูครับพี่จะเจอไม้กางเขนแฮชแท็กพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ให้พิกัดมาเราก็พิกัดมาใส่แล้วก็ไปดูกันเลยเป็นสถานที่อันหนึ่งนะครับที่เขียนว่าไม้กางเขนแสนอันเหรอแสนอันเลยเหรอโอ้ยมีจุดลงเยอะมากๆเลยนะครับลองไปดูซิ โอ้โหไม้กางเขนเต็มเลยนะครับไม้กางเขนนะครับเป็นสัญลักษณ์ของศาสนาคริสต์นะครับพระเยซูอะไรประมาณนั้นตรงนี้นี่มีไม้กางเขนเยอะมากๆนะครับน่าจะเป็นที่อะไรเกี่ยวกับศาสนาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ที่แน่น่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะเพราะมีรถจอดแล้วคนก็ลงมาเที่ยวกันอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งเหมือนผมจะเคยมาแล้วนะครับรอบหนึ่งเมื่อ พิกัดรอบโลก อี พี ไหนสัก อี พี หนึ่งแต่ว่านานมากๆแล้วนะครับเราจะลองสำรวจให้มากขึ้นนะครับว่ามีอะไรใหม่ๆหรือเปล่านะครับในส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีไม้กางเขนแบบมหาศาลเลยนะครับแสนอันอย่างที่เขาว่าจริงๆแหละเพราะว่านอกจากอันใหญ่แล้วนะครับก็ยังมีอันเล็กอันน้อยนะครับที่อยู่ระหว่างทางไม่แน่ใจว่าคนที่มาที่นี่นะครับเขาเอาไม้กางเขนของตัวเองมาวางไว้ด้วยหรือเปล่านะครับแบบว่าเหมือนกุญแจในประเทศเกาหลีนะที่ใครมาล็อกก็ได้อะไรแบบนี้ที่อาจจะเป็นใครเอาไม้กางเขนมาก็ได้อะไรแบบนี้นะครับผมว่าในตอนกลางคืนเนี่ยมันต้องหลอนมากๆแน่เลยท่านผู้ชม โอ้โหนี่ก็เป็นอีกทางหนึ่งนะครับเราเดินได้ด้วยลองเดินไปดูสิโอ้มันเยอะมากๆเลยนะครับมันเยอะถึงแบบปลายสุดตรงนู้นเลยนะฮะดูดิไปทางไหนก็มีแต่ไม้กางเขนนะครับแต่นี้เป็นไม้กางเขนที่แปลกมากไม่แน่ใจว่าใช่ไม้กางเขนหรือเปล่านะครับมันเป็นแท่งๆแปลกกว่าอื่นเขาแต่ด้านบนก็มีอยู่นะครับนี่นะครับโอเคพี่อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพื้นที่ที่มีไม้กางเขนกว่าแสนอันนะครับแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าทำไมถึงมีเยอะขนาดนี้นะครับโอเคท่านผู้ชมเราไปดูกันที่ พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณศิวัฒน์พลเมืองดีนะครับบอกว่าพี่ครับมันมีดาวอยู่พี่ต้องซูมเข้าไปแฮชแท็กครั้งแรกแฮชแท็กพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมเราก็ให้พิกัดมานะครับเราก็พิกัดมาใส่นะฮะแล้วก็ไปดูกันบอกว่ามีดาวอยู่ผมต้องซูมลงไปนะครับ อ่านี่ไงนะครับเหมือนจะเป็นที่จอดรถหรืออะไรสักอย่างที่อ่ามันมีดาวอยู่นะครับโอ้เราลงไปดูได้แล้วเราต้องลงไปดูนะครับว่าไอ้จุดนี้มันคืออะไรกันแน่ เหมือนจะเป็นตรงนั้นนะครับเหมือนจะเป็นลานจอดรถของ บริษัทหรืออะไรสักอย่างนึงครับมีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่เยอะมากๆนะครับและด้านในนะครับก็เป็นสัญลักษณ์ดาวอยู่ตรงนั้นครับตรงนั้นเลยตรงนั้นเลยนะฮะเราลองมาดูกันครับว่าที่นี่ฮะคือที่ไหนที่นี่คือญี่ปุ่นนะครับอยู่ตรงส่วนตรงนี้ของโลกเลยครับนี่อยู่ตอนใต้ของญี่ปุ่นนะครับโอเคพิกัดนี้ก็ประมาณนี้นะครับเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมานะครับจากน้องสงกรานต์น้องกันกันนะครับบอกว่าพี่ลองพิกัดนี้สิครับมันเป็นทะเลที่สวยมากแล้วก็มีเรือใหญ่ด้วยครับพี่แล้วก็ให้พิกัดมานะครับ เราก็พิกัดมาใส่นะฮะแล้วก็ไปดูกัน เป็นที่ที่ทะเลสวยนะครับเป็นเกาะแห่งหนึ่งนะท่านผู้ชมเกาะนูกิฮิวานะครับ อยู่ในทะเลแปซิฟิกตรงนี้เลยนะครับโอ้โหเป็นจุดที่ห่างไกลมากๆเราน่าจะต้อง Street View ลงไปหรือเปล่าโอ้ไม่มีจุด Street View เลยอะ เฮ้ยลงได้ด้วย เฮ้ยไม่มีจุด Street View แต่ลงได้ฮะ โอ้นั่นเหรอโอ้นี่เรือสำราญครับลำใหญ่มากๆนี่คือเรือขนาดปกตินะนั่นคือเรือที่แบบมีแบบหลายเป็นสิบชั้นอะนะครับแบบใหญ่กว่าเรือไททานิกอะนะฮะน่าจะมาเที่ยวนะอ้าวตรงนี้นะครับเออทะเลสวยจริงนะฮะเป็นพื้นที่ทะเลที่ไม่ได้ชายหาดอะเป็นแบบโขดหินอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าพื้นที่นี่สวยจริงฮะท่านผู้ชมจากภูคงภูเขาทิวทัศน์อะไรแบบนี้นะครับว้าวแล้วก็เป็นจุดที่ห่างไกลมากๆเลยเนี่ยมันน่าจะเป็นที่ท่องเที่ยวนะเพราะมีอะไรอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับและตรงนั้นก็มีเรือลำใหญ่มากๆครับอันนี้คือเรือแบบนี้ก็ใหญ่แล้วนะเนี่ยลำนี้ลำเนี้ยก็ถือว่าใหญ่แล้วนะครับแต่อันนั้นคือใหญ่มากนะครับเรือสำราญที่ใหญ่สุดๆนะครับน่าสนใจนะครับสำหรับที่นี่พื้นที่แบบโอ้โหแบบดูแบบชุ่มชื้นมากเลยนะครับเป็นที่ชื้นน่าจะเพิ่งฝนตกแน่ๆเลยนะครับดูจากพื้นยังเปียกอยู่เลยนะครับเขาก็มาท่องเที่ยวบนเกาะนี่มีรถด้วยนะฮะน่าสนใจนะครับและเป็นเกาะที่อยู่ห่างไกลจาก พื้นพื้นแผ่นดินมากๆอ่ะใกล้สุดคือน่าจะอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยดูดิเม็กซิโกนะครับฝั่งล่างนี่ก็นิวซีแลนด์นะครับอยู่ตรงนี้เลยอ่ะโอ้ไกลมากโอเคท่านผู้ชมพิกัดนี้ก็ประมาณนี้นะครับเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่าครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณริวจิเกมทีวีนะครับบอกว่ามันเหมือนเป็นงูครับมันเหมือนเป็นงูเหมือนว่าตัวอะไรไม่รู้พิกัดแต่ก็ให้พิกัดมาเลยครับโอเคเราก็พิกัดมาใส่นะฮะ ไปดูกัน เฮ้ยเดี๋ยวนะหรือว่าผมอ่านไม่เข้าใจเองวะเขาน่าจะเว้นตัวอะไรไม่รู้เว้นพิกัดแล้วก็ให้พิกัดมาแบบนี้อ๋อผมอ่านไม่เข้าใจเองนะครับโอเคโอเคไหนงูเฮ้ยท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ย <laughs> น้อง เฮ้ยมันเป็นงูน้องมากเลยท่านผู้ชมดูดิ น่ารักอะ <laughs> เราเราเรามองแวบเดียวก็รู้แล้วนะครับว่ามันเป็นเพียงแค่ แค่แบบเศษทรายนะครับพื้นทรายแล้วตรงนี้ก็มีโขดหินพอดีนะครับแต่ว่ามันคืองูเลยฮะ แล้วเขาเว้นตรงนี้พอดีด้วยนะเว้นแค่ช่วงเนี้ยเพื่อให้เราเห็นสิ่งนี้เลยฮะเฮ้ยงูน้องนะท่านผู้ชมโอ้ถ้าเกิดตัวตัวเป็นงูจริงๆนี่แบบมันจะตัวใหญ่มากเลยนะครับแต่จริงๆแล้วมันคือซากงูนะผมเริ่มมโนอย่างเงี้ยแหละน่าจะเป็นแค่สันทรายฮะที่หมุนเป็นขดขดขดแล้วก็ตรงนี้ก็ดันเป็นแบบ หัวงูอ่ะงูน้องมากนะครับท่านผู้ชม น่ารัก <laughs> มันดูน่ารักมากเลย นี่ฮะงูยักษ์ฮะท่านผู้ชมงูน้องฮะที่นี่นะครับตั้งอยู่ที่โอ้ใกล้ๆเลยนะครับท่านผู้ชมตรงอ่าชายฝั่งของอินโดนีเซียนะครับติดกับมาเลเซียตรงนี้เลยนะครับเป็นชายฝั่งที่เข้ามาในส่วนตรงนี้นะครับโอ้ท่านผู้ชมเราลงไปดูได้ไหมอ่ะอยากเห็นอะว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันคือสันทรายอะไรสักอย่างนะครับเรามองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ตรงนี้นะครับเราลองมองกลับไปดิเห็นปะโอ้เห็นแต่อันนี้นะเห็นแต่ไอ้ก้อนๆตรงนี้ถ้าอันนึงจะต้องเป็นดวงตาอันนั้นแน่ๆเลยที่ทำให้ร่องรอยของสันทรายอันนี้กลายเป็นน้องเลยครับมันแบบพื้นที่มันแบบไม่มีที่เราลงจุดใกล้สุดคือตรงนี้อันนี้จะพอชัดจะเห็นได้ไหมโอ้อยู่ลิฟต์นู่นเลยฮะท่านผู้ชม มีคนมาถ่ายรูปโอ้นี่กำลังเซลฟี่นะฮะคนนี้นี่กำลังเดินไปไหนสักอย่างหนึ่งนะฮะโอ้นี่ก็เป็นชายหาดทางทะเลนะครับ ว้าว ส่วนใกล้ๆตรงนี้นะครับก็มีร่องรอยนะครับของ สิ่งที่คล้ายงูงูน้องนะครับงูน้องโอเคท่านผู้ชมพิกัดนี้ก็ประมาณนี้นะครับเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดสุดท้ายของวันนี้นะครับจากคุณสุขจังเลยฮะบอกว่าพี่ครับมีสุสานหลวงโซซอนเยอะมากเลยครับให้ไทยพิกัดโลกตามใจท่านผู้ชมแล้วก็ให้พิกัดมานะครับเราก็พิกัดมาใส่นะครับสุสานหลวงนะครับชื่อนี่น่าจะเกาหลีใช่ไหมโอ้อยู่ในเกาหลีเลยนะท่านผู้ชมอยู่ในเกาหลีใต้นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับโอ้ท่านผู้ชมน่าจะเป็นสุสานหลวงจริงๆฮะดูจากพื้นที่ที่อยู่ในป่าแล้วนะครับดูสิ โอ้ท่านผู้ชมนี่อาจจะเป็นพระราชวังสมัยก่อนนะครับเฮ้ยทำไม location ตรงนี้มันเหมือน location ได้ดีจังวะเคยดูเรื่องไอ้นี่ไหม Kingdom อะ Kingdom ที่เป็นซอมบี้อะฉากที่อ่ามันเป็นน้ำแข็งนะครับอันนั้นแต่อันนั้นมันเป็นอะไรดีนะมันเป็นน้ำที่แข็งรอบอันนี้นะรอบรอบศาลแบบนี้นะครับแล้วผีก็ลงไปตกอะไรแบบนี้แหละถ้าเกิดคนดูก็จะเข้าใจนะครับแต่อันนี้มันมันมันเป็นทรงแบบว่าเกาหลีเลยเกาหลีเกาหลีนะครับจะเคยได้เห็นแบบในซีรีส์เกาหลีอยู่บ่อยๆนะครับกับเรือนแบบนี้นะครับแต่ที่นี่น่าจะเป็นสุสานนะตามที่เขาบอกนะครับน่าจะเป็นสุสานหลวงนะครับในพระราชวังอะไรแบบเนี้ยโอ้ได้กลิ่นอายแบบแบบซีรีส์เกาหลีย้อนยุคมากๆเลยนะครับ นี่ฮะท่านผู้ชมเราก็จะได้เห็นอยู่บ่อยๆเลยครับนะไม่ว่าจะเป็นซีรีส์นู่นนี่นั่นนะครับว่าโอ้โหลอยได้ Amazing เอาลงไปนู่นแล้วอย่ามองเขาเลื่อนลงไปไม่ใช่ใช่ไหมโอ้เร็วมากปึ๊ดเริ่มอยู่นู่นแล้วเป็น สถานที่ท่องเที่ยวนะครับดูดิตอนนี้นะครับน่าจะเคยเป็นแบบเมืองหลวงเคยเป็นพระราชวังของ ขุนนงขุนนางอะไรแบบนี้อยู่ในส่วนตรงนี้นะครับมีพื้นที่ให้เราลงมาเยอะมากๆเลยเฮ้ยตรงกลางป่านี่มีอะไรอ้าวทำไมมันกลายเป็นห้องเรียนล่ะ ห้องเรียนอะไรไม่อยู่ตรงนี้นะครับเขาน่าจะเรียนเกี่ยวกับ ของโบราณมาดูจากอะไรก็แล้วแต่ทำน่าจะเป็นอาจจะเป็นศูนย์การเรียนรู้อะไรแบบนี้ก็ได้นะเขาใส่ใจเรื่องอะไรพวกนี้มากๆเลยนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงกว่าแล้วเวลาเรียนเลยนะเนี่ยนะครับว่าโอ้โหทำไมนี้มันขาดขาดจังเลยนะครับน้องคนนี้นี่มีสามมือเลยครับหนึ่งสองสามนะครับโอ้โหเฮ้ยคุณผู้ชมผมเจอสิ่งแปลกปลอม ไอ้เจ้าสิ่งนี้มาได้ไงมองมองแล้วมันก็หลอนๆดีเหมือนกันในภาพเนี้ยโอ้โหเป็นภาพที่ผิดพลาดแบบว่าถูกตรงเลยนะครับ โอเคท่านผู้ชมพิกัดวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกกับการท่องเที่ยวทริปกันนะครับใครที่ชื่นชอบรายการนี้นะครับสนับสนุนเราง่ายๆเพียงกดไลค์เท่านั้นนะครับเพียงท่านผู้ชมกดไลค์นะครับก็เป็นการสนับสนุนเรา ในช่องทางหนึ่งแล้วนะครับสำหรับใครที่ ไม่อยากจะพลาดคอนเทนต์สไตล์นี้ที่จะมีให้ดูในทุกๆสัปดาห์เนี่ยก็สามารถกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกันไว้ได้เลยนะครับเมื่อผมลงคลิปเนี่ยมันจะไปขึ้นแจ้งเตือนในหน้าจอของท่านผู้ชมเลยนะฮะวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมวันนี้ไปแล้วกราบสวัสดีครับบ๊ายบาย